น้องสาวจะไม่หิวน้ำเลยเหรอจ๊ะ ไม่คิดจะลงไปฉี่หน่อยหรอ จะนั่งท่าเดิมไม่เมื่อยหรอ <laughs> เฮ้ยแม่งคุยกับหุ่นแล้วเดี๋ยวกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะฮะรวมถึงคนที่หลงเข้ามาดูนะฮะ ทุกคนรู้ไหมนี่รุ่นอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่รู้มันเป็นแล้วมากับสาวที่เป็นหุ่น <laughs> เฮ้ยมีไฟด้วยว่ะ หน้าตาก็สวยงามนะ Mercedes-Benz อันนี้รุ่นอะไรผมไม่รู้นะแต่รู้ว่า C14 นี่มันรุ่นอะไรเนาะ เชื่อ เดี๋ยวนี้เอาของไปบ้านใหม่กันนะฮะเป็นรถบ้านข้างหลังนะท่านผู้ชม ทูนางไปข้างแม่งแอบหลอนอยู่ที่ <laughs> มากับสาวนะฮะถ้าสาวแม่งกระพริบตาหรือหันหน้าหรือหันอะไรแม่ง ยังไม่หลอนเท่าไหร่นะอันนี้แม่งนิ่งเปี้ย ถอยไปเอาพ่วงเลยนะฮะท่านผู้ชม ข้างหลังนี้ก็จะเป็นเหมือนรถลากรถนะฮะท่านผู้ชม เป็นตะขอยกรถนะฮะ เวลารถประสบอุบัติเหตุหรือเครื่องพังนะฮะ น้องสาวแวะปั๊มสักหน่อยไหมจ๊ะ พอดีพี่อยากได้สักน้ำอ่ะ <laughs> ไม่ต้องเขินนะจ๊ะทำเป็นเงียบเลยอ่ะแม่งไม่พูดด้วยเลยอ่ะ น้องทำไมน้องหยิ่งจังน้องไม่พูดกับพี่เลย <laughs> แม่งพูดกับหุ่นหุ่นแม่งจะพูดกับมึงเลย อ๋อเขาเรื่องครับท่านผู้ชม ควันนี้ไม่มีควันเลยนะฮะควันนี้น่าจะเป็นเครื่อง เบนซินนะฮะท่านผู้ชม ถ้าเป็นเบนซินก็น่าจะเป็นพวก V8 อย่างเงี้ยนะฮะ แม้นก็6สูบเรียง inline นะฮะ รถบรรทุกสุดหรูกับสาวนั่งข้างว้าว สุดจัดนะฮะ สุดจัดไม่ใช่ประหลัดบอกครับผมบอกเอง เอาล่ะเราต้องข้ามแม่น้ำครับท่านผู้ชม ผมว่าเบนซ์คันนี้น่าจะตะลุยไปได้ทุกพื้นที่ทุกสภาพถนน ไม่ว่ามันจะโหดร้ายสักเท่าไหร่ ตามทางนี้ไปดีกว่านะท่านผู้ชม ผมว่ามันก็น่าจะไปฝั่งนู้นได้เหมือนกันฮะ ทางนี้มันอาจจะมีทางลง มันอาจจะนะอาจจะมีเฮ้ยข้างหน้าท่านผู้ชม เชียร์กดผิด ขออภัยด้วยนะกดผิด เนี่ยทาง โอเคเลยมาตรงไปทางนั้น หวังว่าน้ำมันจะไม่ลึกนะท่านผู้ชม ตอนน้ำเต็มน่าจะลึกน่าดูนะฮะมัวมิดรถนะตรงเนี้ย นี่คือน้ำแห้งนะฮะ ว้าวไปได้สักทีจริงๆใส่หูฟังแป๊บ โอเคมาไปกันต่อฮะ นี่คือคลิปแรกหลังจากที่ผมพยายามแก้ไฟล์มานานแล้วนะ สัก 2-3 ชั่วโมงได้นะกว่าจะทำให้เกมนี้มันเปิดได้คือแบบโหเกือบตาย อันนี้คือลองเทสเล่นดูเฉยๆนะ แต่ยังดีที่ mod บาง mod มันยังอยู่นะท่านผู้ชมมันไม่หายหมดแต่ว่ามันต้องโหลดเข้ามาใหม่นะฮะ ทางนี้มันใช่ไหมนี่ อ้าวหรือกูลงป่าอีกแล้ว ระดับนี้ถ้าลงป่านี่เสียฟอร์มแย่เลยนะท่านผู้ชม นั่นไงทางแยก เดี๋ยวผมว่าน่าจะไปทางโน้นอะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยทีแม่งพับเป็นเลข8เลย ไอ้พวกนี้แบบไม่ถนัดถอยซะด้วยดิ น้องสาวจะไม่หิวน้ำเลยเหรอจ๊ะ ไม่คิดจะลงไปฉี่หน่อยหรอ จะนั่งท่าเดิมไม่เมื่อยหรอ <laughs> เฮ้ยแม่งคุยกับหุ่นแล้วเดี๋ยวนี้ คุยกับหุ่นไม่ใช่เรื่องแปลกฮะคุยคนเดียวยังได้เลย มันแม่นบ่เลยเฮ้ยธงเดี๋ยวผมวิ่งชนธงแป๊บนะฮะท่านผู้ชม มันจะได้มองเห็นแผนที่ชัดๆ โอเคชนธงเรียบร้อย ตรงนี้ก็บ้านนะท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่หลังนี้นะฮะที่จะเอาของไปไว้นะอีกหลังหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม อุ้ยตรงนี้มีรถอ่ะ สปอยไว้ก่อนแต่ยังไม่เล่นหรอก อุ้ยน้ำ เดี๋ยวสภาพเละอีกแล้ว โอ้โคตรเร็วอะ คือสับเกียร์หกนี่อย่างเร็วอย่างกับรถแรลลี่หมดแรง โอเคลงหนึ่งไมล์ สอง สาม สี่ หมดแรง <laughs> โอ้ไปได้แค่สี่หมดแรงโอ้ย น้องสาวนี่ก็มองแต่หน้าคนขับอ่ะ พ่อหนุ่มรัสเซียหน้าโหด คนขับนี่แบบหัวสั่นหัวคอเลยนะ ผู้สาวนี่นั่งนิ่งเปี้ยน่าจะเก่งนะฮะ <laughs> ลืมแคปรูปทางปกหาท่านผู้ชมกูพลาดได้ไง หามุมดีๆก่อนนะท่านผู้ชม ผมว่าไม่ทันแล้วแหละ แดดมันส่อง <laughs> มันไม่ค่อยชัดอ่ะ โอเคฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวไม่งั้นไม่มีปกลงนะฮะ คือแม่งหาช็อตทำปกนี่โคตรยากอ่ะ โอเคฮะถึงบ้าน ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อุ้ย damage โอเคแค่สลับพอ โอเคได้3นะฮะ เอาเราไปจอดบ้านก่อนนะฮะ แสดงว่าคนแถวนี้แม่งต้องชอบกินฟักทองแน่นอนนะคือแม่งมีแต่ฟักทองอะ ใจคอจะไม่ปลูกอย่างอื่นเลยหรอ โอเค ถึงแล้วจ้ะน้องสาวลงได้ น้องที่ไหนขอเป็นหุ่น ปั้นงานหยาบซะด้วย โอเคฮะท่านผู้ชมไว้ติดตามชมต่อคลิปหน้านะฮะถ้าชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ โอเคฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ